สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะอยู่กับช่องอเจ้าพระเครื่องนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม นะคะ วันนี้น้องมีพระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะน้องมีบริการจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอเจ้าพระเครื่องด้วยนะคะพี่ๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปนะคะ พระสวยๆแบบนี้อยู่ที่รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะอเจ้าพระเครื่องนะคะพี่ๆเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะอเจ้าพระเครื่อง ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ศูนย์ แปด หก หก แปด นะคะ หรือพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการสวยๆแบบนี้ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะคะ เริ่ม E เริ่ม อี พี นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการที่หนึ่งนะคะ รายการแรกของ อี พี ที่สิบสามนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นขุนแผนขี่หงส์พรายนะคะ พี่ๆค่ะเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นขุนแผนเนื้อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ ขุนแผนขี่หงส์พราย อันนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ รายการที่หนึ่งนะคะลำดับต่อไปค่ะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆค่ะ พระปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬาสามดอกนะคะ พี่ๆค่ะ พิมพ์ว่าวจุฬาดอกจันสามดอกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ พี่ๆค่ะ อันนี้เป็นรายการที่สองนะคะ พระปิดตานะคะ พิมพ์ว่าวจุฬาดอกจันสามดอกค่ะพี่ๆ น้องไม่แน่ใจว่าวัดอะไรนะคะ พี่ๆค่ะ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ มาแบ่งปันความรู้กันได้นะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สามค่ะ หลวงพ่อปานค่ะ วัดบางนมโคค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นรายการที่สามนะคะ เลี่ยมกรอบให้อย่างสวยงามค่ะพี่ๆ เป็นกรอบแบบนี้นะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ layer ของกรอบสวยงามมากๆค่ะ อันนี้เป็นรายการที่สามนะคะ เป็นกรอบพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้รายการที่สามค่ะ หลวงพ่อปานนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะพี่ๆ รายการที่สี่ค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆค่ะ พระปิดตานะคะพี่ๆ อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเรียกพิมพ์อะไรนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่ค่ะ พระปิดตาค่ะ จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ น้องไม่แน่ใจว่าอันนี้เรียกพิมพ์อะไรนะคะพี่ๆค่ะ ใครมีความรู้มาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ พิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ พระสวยๆมาแบ่งปันกันนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆ รายการที่ห้าค่ะ เสือชินบัญชรหลวงปู่วันค่ะพี่ๆค่ะ เสือชินบัญชรหลวงปู่วันค่ะ เก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ เสือชินบัญชรหลวงปู่วันค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ห้านะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ลำดับต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะพี่ๆค่ะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆเลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะพี่ๆค่ะเป็นกรอบแบบนี้นะคะฝังเพชรรอบเลยนะคะพี่ๆค่ะสวยงามค่ะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมค่ะพระเก่าพระโบราณนะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะอยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เป็นกรอบฝังเพชรด้วยค่ะอันนี้เป็นรายการที่หกนะคะรายการที่หกค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหล่อโบราณค่ะพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะคะอันนี้น้องไม่แน่ใจออกวัดอะไรนะคะเป็นเหรียญโบราณเลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆค่ะใครชื่นชอบรับรายการไหนแจ้งน้องมาได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่แปดนะคะ นี่ค่ะเป็นพระเขาเรียกอะไรนะคะพี่ ซุ้มพระปางเหรอคะพี่ๆคะ แบบนี้ใช่ไหมเป็นรายการที่แปดค่ะอันนี้เป็นรายการที่แปดนะคะจัดเลี่ยมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะพระโบราณนะคะพี่ๆคะ ใครดูงานเป็นจะบอกเลยว่าสวยงามค่ะรายการนี้เป็นรายการที่แปดค่ะเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะ รายการที่แปดนะคะพี่ๆค่ะรายการที่แปดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่เก้าค่ะ สมเด็จค่ะพี่ๆค่ะพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จนะคะพี่ขาเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะคะอันนี้เป็นรายการที่เก้านะคะพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะยันครูหลวงพ่อทองอยู่ค่ะ ยันครูหลวงพ่อทองอยู่ค่ะพี่ๆค่ะ วัดใหม่หนองพระองค์นะคะพี่ๆอันนี้เป็นรายการที่เก้านะคะ สมเด็จ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะ หลังยันครูหลวงพ่อทองอยู่นะคะหลังยันครูหลวงพ่อทองอยู่ค่ะ เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะอันนี้เป็นตะกรุดนะคะพี่ๆค่ะ น้องให้ดูนะคะตรงนี้โบราณแบบนี้เลยนะ เก่าๆเลยค่ะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกสวยงามค่ะ ตะกรุดนะคะพี่ๆค่ะนี่น้องไม่แน่ใจว่ายันหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นรายการที่สิบค่ะรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆค่ะ รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ ให้ดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ หลวงปู่บุญค่ะ วัดกลางบางแก้วนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ วัดกลางบางแก้ว ด้านหลังไม่มียันนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อเงินค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ อันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ค่ะ เหรียญจอบนะ อันนี้เป็นรายการที่สิบสามค่ะ แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ พระเก่านะคะ ดูงานได้เลยนะ อันนี้รายการที่สิบสามนะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ เหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ วัดป่าอุดมสมบูรณ์นะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดป่าอุดม อ่า ขอโทษค่ะ วัดป่าอุดมสมพรนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ สิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบห้าค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆ อันนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ ให้เป็นสายสะสมนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะ เหรียญรัชกาลที่ห้านะคะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ วัดเสนาสนารามนะคะพี่ๆ เหรียญรัชกาลที่ห้ารายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อเที่ยงค่ะ วัดม่วงชุมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเที่ยงค่ะ พระครูจันทนโรภาสนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าน้องเรียกผิดนะคะ อ่านผิดน้องขออภัยด้วยนะคะ วัดม่วงชุมนะคะพี่ๆค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เหรียญคมชัดสวยงามค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อชุม อ่ะ เหรียญหลวงพ่อเที่ยงค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ วัดม่วงชุมค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญฉลุนะคะพี่ๆรายการที่สิบแปดเหรียญฉลุหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังยันแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ พระผงนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อเปิ่นขี่เสือค่ะฝังตะกรุดวัดบางพระค่ะ หลวงพ่อเปิ่นค่ะ หลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะคะพี่ๆค่ะฝังตะกรุดด้วยนะคะวัดบางพระค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะด้านหลังแบบนี้เลยนะ หลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะคะพี่ๆค่ะ มีฝังตะกรุดด้วยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบพระจักรพรรดิปางอุ้มบาทค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ พระจักรพรรดิปางอุ้มบาทค่ะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะพระกุพระเก่าเก็บค่ะ พระโบราณเลยค่ะพี่ๆค่ะน้องบอกเลยสวยงามค่ะนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ พระปางปางลีลาเม็ดขนุนนะคะ พระปางลีลาเม็ดขนุนค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะพระกริ่งหลวงพ่อพระใสค่ะพี่พี่ขาเป็นเนื้อทองแบบนี้ค่ะ พระกิ่งหลวงพ่อพระใสเนื้อทองนะคะอันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่พี่ขาเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงปู่ หลวงปู่รอดค่ะ วัดบางน้ำมนต์นะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำมนต์ค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพระอุปครุฑนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่สวงค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพระอุปคุตหลวงปู่สวงนะคะพี่ๆค่ะ ใครที่ชื่นชอบรักและศรัทธานะคะรับไปรับไป รับไปบูชาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพระอุปคุตนะคะหลวงปู่สวงค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆขา พระครูนิพัฒน์โสธิคุณนะคะพี่ๆขา สองห้าสี่หนึ่งค่ะ พระครูนิพัฒน์โสธิคุณนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ วัดชัยมงคลสร้อย วัดชัยมงคลนะคะพี่ๆขา ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ หลวงพ่อลีวัดอโศการามค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ หลวงพ่อลีค่ะ วัดอโศการามค่ะพี่ๆค่ะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เหรียญแบบนี้นะคะ คมชัดสวยงามค่ะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหกค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวด อันนี้เป็นพิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพิมพ์เตารีดค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ พิมพ์เตารีดแบบนี้นะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพิมพ์เตารีด รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ พระพุทธชินราชใบเสมาค่ะพี่ๆค่ะ พระพุทธชินราชใบเสมาค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะคะ กรอบเลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้อย่างดีนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อโตวัดท่าอิฐค่ะ เหรียญหลวงพ่อโตวัดท่าอิฐนะคะพี่ๆค่ะ สองห้าหนึ่งสามนะคะพี่ๆค่ะ แต่เหรียญยังสวยมากๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ และลำดับสุดท้ายค่ะ รายการที่สามสิบสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆค่ะ พระกิ่งค่ะ พระกิ่งพระโบราณนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบค่ะ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบค่ะ เป็นรายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆชื่นชอบ รายการไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆชื่นชอบรักและศรัทธา องค์ไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้องจะขออนุญาตนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะคะพี่ๆค่ะ ช่องอเจ้าพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆค่ะ ศูนย์เก้าห้า ค่ะ สามสองศูนย์ แปดหกหกแปด นะคะพี่ๆ หรือพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอเจ้าพระเครื่องเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะอเจ้าพระเครื่องนะคะ ขอตัวไปละ ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ